ด้วยความเชื่อว่าทุกความพยายามสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้ คือที่มาของสวนปันบุญ
ฉันตัดสินใจลาออกจากการทำงานในกรุงเทพเพื่อมาทำเกษตร แรกๆเลยเราทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งทำยาก คนเฒ่าคนแก่หลายคนก็บ่นว่าเหนื่อยท้อ เราได้แต่บอกว่าให้ทำต่อและอดทนนะคะ ทำเกษตรอินทรีย์ยาก แต่ก็ทำได้
แหล่งผลิตข้าวและผักอินทรีย์ ซึ่งคนปลูกเชื่อมั่นว่าคือสิ่งดีๆ ที่อยากแบ่งปันให้ชุมชน กลายเป็นความหวัง เป็นทางเลือก ทางรอดให้ชาวบ้าน
เราจึงไปเรียนรู้ในที่ต่างๆ จนทำให้เรามีโอกาสได้เจอกับโรงเรือนของ สวทช. ค่ะ
แนวคิดดีๆ กับการค้นหาคำตอบผ่านงานวิจัย ที่นำมาประยุกต์ใช้กับสวนปันบุญ ทำให้เกิดการพัฒนา
การที่เรามีโรงเรือนนี่แหละ คือจุดเปลี่ยน ทำให้เราสามารถปลูกผักได้ตลอดทั้งปี เราได้รับเลือกเป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตร พอมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ย มันเป็นเสน่ห์ เป็นจุดขาย และเป็นจุดเปลี่ยนของสวนปันบุญ
จากความเชื่อสู่ความสำเร็จ สวนปันบุญ ยืนหยัดอยู่ได้แบบพอเพียง